สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนรู้ในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารอยู่นะคะเด็กๆ แต่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง มารยาทในการสื่อสารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามารยาทที่เด็กๆควรปฏิบัติในการสื่อสารนั้น เด็กๆควรจะทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอกันเลยนะคะเด็กๆ
กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด โลกนี้ช่างสดใส ถึงอยู่แสนไกล ก็เหมือนใกล้กัน กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด โลกนี้ช่างสดใส ถึงอยู่แสนไกล ก็เหมือนใกล้กัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทในการฟัง การดู และการพูด ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ มารยาทในการฟัง แน่นอนครับว่า เมื่อมีผู้พูด ก็จำเป็นที่ต้องมีผู้ฟัง และผู้ฟังที่ดีนั้น ควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไร ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มารยาทในการฟัง 1. ไม่พูดคุยหยอกล้อเสียงดัง 2. ไม่นำอาหารเข้ามารับประทาน และ 3. ปรบมือทุกครั้งเมื่อผู้พูดกล่าวจบ มารยาทในการดู ทุกคนทราบไหมครับว่า มารยาทในการดูนั้น ควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไร ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มารยาทในการดู 1. ควรตั้งใจดู ไม่รบกวนผู้อื่น 2. ไม่คุยกันเสียงดังเอะอะโวยวาย อะแฮมอะแฮมเด็กๆ ยังไม่จบนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งหัวข้อ นั่นก็คือมารยาทในการพูด ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ย ตามมาเลยครับ มารยาทในการพูด ปฏิบัติง่ายๆเพียง 3 ข้อ ดังนี้ครับ 1. ใช้น้ำเสียงนุ่มนวล 2. ใช้ถ้อยคำที่มีความสุภาพเหมาะสม และ 3. ไม่พูดสอดแทรกขณะที่ผู้อื่นกำลังพูด ก็ได้จบไปแล้วนะครับเด็กๆ อย่าลืมนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับมารยาทในการสื่อสาร เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆคงจะเลือกปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ